Milk Nattchanee Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Milk Nattchanee วันนี้นะคะมินจะชวนทุกคนมาเต้นออกกำลังกายที่บ้านกันค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะเต้นกันทั้งหมด สิบ นาทีค่ะบอกเลยว่าใครนะคะที่เบื่อการออกกำลังกายแบบท่าเดิมๆมาค่ะวันนี้เราจะมาสนุกด้วยกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นด้วยท่าแรกค่ะ Jumping Jack ค่ะ สู้ๆ สนุกแน่นอนค่ะคลิปนี้ คูลดาวน์สักแป๊บค่ะ ขยับเท้าค่ะ มา มามา ยกมือขึ้นมาค่ะ สลับข้าง สลับข้าง สลับข้างค่ะ มาค่ะ โอ้ย ฟิลกระโดดเชือก แต่ถ้าใครไม่อยากกระโดดนะคะก็อย่างนี้ได้ค่ะ นะ ไป มา มามา เตรียมตัวเตรียมตัว สควอตค่ะ ย่อลงไป มาค่ะ โฮสควอตค่ะ มา มามา และขึ้น นิดเดียวนิดเดียวจะไปท่าต่อไปแล้วค่ะ มา ง่ายๆ มาค่ะกระโดดตบค่ะ ไปข้างหน้า ด้านข้าง ข้างหน้า ด้านข้างอย่างนี้ค่ะ ฮู้ เก่งมากทุกคนทำได้ค่ะ สิบนาทีเอง มามามา มาค่ะ เตรียมตัว วู้ มา สาม สี่สลับข้างค่ะ มาค่ะ สนุกใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขย้ำเท้าค่ะ มา ฟรีสไตล์ได้เลยท่านี้ เตรียมตัว ต่อยค่ะ ลุกขึ้น ย่อลง มา มา วู้ นิดเดียว นิดเดียว โยกขาขึ้นมา บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกแล้วก็เหงื่อแตกแตนค่ะ มา ห้า สี่ สาม ส สอง เครื่องเท้าค่ะ ฟรีสไตล์เลย วู้วู้ <laughs> มา ฟรีสไตล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปท่าถัดไปกันค่ะ เดี๋ยวตัวห้า สี่สามสอง หนึ่งค่ะ เออ มา สะบัดคอได้นะ <laughs> มามามา วู้ สาม หนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สามหนึ่ง สอง มาค่ะ มาค่ะ ทำข้างละสามครั้ง หนึ่ง แตะขาแตะไว้เท้า หนึ่ง สอง สามและสี่ หนึ่ง สอง สามและสี่มาค่ะนิดเดียว อยู่กับที่ค่ะ จะไปท่าต่อไปละอีกนิดเดียว เพลงมันมาก แล้ว ฟรีสไตล์ได้เลย มา วู้วู้วู้ มา ยกแขนขึ้นมายกแขนขึ้นมา แขนจะได้กระชับค่ะ มาค่ะ Enjoy ได้เลยค่ะ แล้วทำให้การออกกำลังกายของเราคือสนุก และหุ่นดีไปด้วยกันค่ะ สุดยอดมากค่ะทุกคน มินหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเต้นคลิปนี้กับมินนะคะ ใครเต้นคลิปนี้จบบ้าง คอมเมนต์ชื่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าบอกเลยว่าแดนซ์สนุกสนุกแบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ และกดแชร์ด้วยนะ ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ หอบจริงไม่ติงนัง <laughs>